นู่น อืม ปักลาย
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาลุยหมายอ่างเก็บน้ำซับประดู่นะครับ ซึ่งเป็นหมายที่ค่อนข้างสวยเลยครับผม ซึ่งผมเองนั้นก็ไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะครับสำหรับหมายนี้ครับ ก็ถือว่าเป็น feel ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็น feel สาหร่ายครับ ยังไงเราก็มาลุ้นดูกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับ ผมและลูกๆขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นว่าวันนี้จะเจอตัวหรือไม่นะครับผม
ไกลมากเลยครับนู่น นู่น โอ้โห สูงไป อืม สูงไปทุกคน บักลาย โอ้ ระยะเกือบยี่สิบเมตรประมาณยี่สิบเมตรนะผมว่า ผมซูมมันก็เลยดูเหมือนใกล้อ่ะ อุ้ยตัวเขียวปีเลย <laughs> ป๊าด โอ้โหเขียวปีเลย น่าจะมีสองบวกอะตัวเนี้ย โอ้โหเสียดายครับ ตัวเขียวปีเลยนะ หืม พลาดแล้วทุกคนเอ้ย โอ้มันน่าจะมาโผล่ใกล้หน่อย โผล่ใกล้ไป <laughs> คำนวณยากผมยกข้ามหลังไปนิดนึงอ่ะ เออ ยางผมก็ใช้มาสักพักแล้วก็เลยไม่ค่อยมั่นใจความแรงที่ไหนได้แรงจริง โอ้โห ปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิลตัวนึงครับ ใส่ใช้ได้อยู่ ดูนะ อืมหงายท้องเลย หงายท้องเลยครับนะ ขาวโบ้เลย โอ้โหเจอปลานิลจนได้ทุกคนเลย คิดว่าจะไม่เจอปลานิลซะแล้ว น็อกเลยครับ เข้าจุดน็อกเลย ปลานิล อืม เอ้ย โชคดีแท้ๆที่เจอปลานิล ปลาชะโดมันเคี้ยวจริงนะทุกคน ที่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเคี้ยวมากเลยมันไม่เหมือนที่ผมไปเลยอะ ที่ผมไปนี่แบบ คือมันไม่เคี้ยวอย่างเงี้ยมันคือถ้ารุ่นประมาณโลกว่าสองโลนี่คือแบบ มันไหลมาให้เรายิงเรื่อยๆเลยนะ เออแต่ที่นี่นี่แบบ เหมือนกับว่ามัน น่าจะมีคนมายิงบ่อยหรือเปล่าครับมันก็เลย ค่อนข้างที่จะเคี่ยวมากเลยครับ ปลานิลนะมันจะอยู่นิ่งให้เรายิงครับ เวลามันลอยมันจะไม่เหมือนปลาชะโดที่มันจะไหลไปเรื่อยๆตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกนะครับ เข้าจุดน็อกเลย ปกติผมยิงปลาผมก็ชอบยิงจุดนี้แหละครับ ถ้าสังเกตได้นะครับผมจะไม่ไม่มียิงกลางตัวกับยิงหางเลยนะครับ เข้าคอเข้าหัวทุกเม็ดนะครับที่ผมยิงครับ การยิงปลานั้นถ้าเราเน้นจุดสำคัญอ่ะมันจะ ล็อกปลาแน่นมากเลย เข้าจุดน็อกเลยครับนี่ จุดนี้จุดน็อกเลย ครับเราก็ได้ปลานิลแล้วนะครับตัวหนึ่ง จัดรุ่นประมาณครึ่งโลเนี่ยแหละ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคอยู่พอได้อยู่ ผมเห็นมันแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ไหลมาเนาะมัน ลอยนิ่งๆอยู่ห่างผิวน้ำประมาณ ศอกนึงเนี่ยแหละผมเผื่อประมาณสองศอกเกือบสองศอกนะครับ เข้ากลางเป้าแบบเป๊ะๆเลย เข้าตรงคอเขาน็อกเลยครับ ส่วนปลาจะโดนเขี้ยวจริงๆหมายนี้นี่จะโดนโคตรเขี้ยวเลยโผล่ไกลมากแล้วก็ ขึ้นไวลงไวอ่ะขนาดเราขยับตัวนิดเดียวนี่ตุ้มตุ้มโอ้โห มาประเดิมประเดิมเนาะอย่างน้อยไม่แห้วนะครับรอดูว่าจะเจอเพิ่มอีกหรือไม่นะครับผม อุ้ย ยิงตามมันเลยโอ้ มันเห็นผมก่อน โอ้ เสียดายมากเลยโอ้ ผมมองทางนี้ หันไปที่โอ้โห รุ่นสองบวกตัวนี้สีมันสวยมากเลย โอ้โห ผมรู้สึกว่าหมายที่นี่ปลามเขี้ยวมากเลยอะ เลยลองยิงตามไปดูเผื่อฟุก เอาจริงนะปลามเขี้ยวมากเลยที่เนี่ย ไม่เหมือนบึงละหารกับลำเชียงไกรที่ผมไปเลยนะ ปลาชะโดนี่เขี้ยวจริงเลย โอ้โห โอ้ยมันไม่จิ้ม มันไม่จิ้มครับทุกคน อ๋อ โอ้เอาฟองขึ้นตรงนั้นนะมันน่าจะไปกินตรงนั้นอยู่ รอจังหวะกัน ไม่ทัน โอ้เฮ้ยทำไมมันไปไวจังอะ ผมเห็นมันมากินตรงนี้นะมันก็โผล่ตรงนู้นเลยโอ้ ไม่ทันนะไม่ทัน โอ้ไม่ทันไม่ทัน บอส ฟองเต็มเลย มันน่าจะตกใจผมมาดูดิฟองเต็มเลยนะ โอ้โห ไม่ไม่ไม่รอไหมครับ ว่ามันจะกลับมาอีกหรือไม่นะ โอ้ ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้หน่อยที่มันขึ้นตรงนู้นเนาะ แม่เขี้ยวจริงเลยปลาที่นี่ ต้องต้องแบบจังหวะดีจริงๆครับ ไม่ไม่ไม่ ขึ้นไวลงไวมาก slow motion มันก็เลยดูเหมือนกับขึ้นช้าแต่จริงขึ้นไวลงไวมากเลย ผมรีบด้วยกะยิงหัวแบบน็อกเลยเนาะแต่แบบ โอ้โหมันปุ๊บลงเลยอ่ะผม slow motion มันก็เลย ดูช้านะแต่จริงอ่ะ ขึ้นจิบลงไวมาก พลาดแล้วครับอย่ารอดูว่าจะเจอตัวเพิ่มหรือไม่นะครับ โดน โอ้ขึ้นจิบจังๆเลย ขึ้นจิบจังๆเลยทุกคน โอ้โห ขึ้นจิบจังๆ ตัวไม่ใหญ่หรอกตัวเนี้ย ขึ้นแบบหันหน้าให้ผมเต็มๆไม่ใช่ตัวที่ยิงนั่นหรอก ปาดมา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  โอ้โห เอาจนได้นะครับ โอ้ย ไม่รู้กล้องจับได้เปล่า ได้ตัวนะครับ นี่มันไม่ใช่ตัวที่ผมยิงตอนเช้าหรอกนะ แล้วตัว เรายิงทีเดียวส่วนใหญ่ปลามันจะไม่กลับมาแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มันโลโลหน่อยๆก็ได้นะ แกะก่อน ขึ้นจิบหันหน้าให้ผมเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว กว่าจะได้แต้มที่สองเนาะ ทุลักทุเลมาก นี่ครับ ดูแผลที่ผมอ่านครับนี่ ใต้ท้องเลยเพราะเขาขึ้นจิบแบบนี้เนาะ ขึ้นจิบแบบเนี้ย บู๊มเข้านี่เลย ทะลุนี่เลย ทะลุข้างหลังนี่เลย อัดเข้านี่ ใต้คางนี่ครับนี่แผลอยู่นี่เลย โอ้โหกลางเป้าแบบเป๊ะๆเลยครับ ก็ถือว่าได้อยู่ตัวเนี้ย มาไซโลหน่อยๆ แต่ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็ถือว่าได้ไปคู่กับเจ้าปานินน่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งดูต่อสักครู่นะครับยังพอมีเวลามาชั่วโมงชั่วโมงหน่อยๆน่าจะได้อยู่ ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยครับผมสุดยอดครับ
ฟอง มันเหมือนจะมีฟองนะครับ แต่ไม่รู้อะไรนะ ฟองอยู่ข้างล่าง โอ้โห ใช่เลย เดี๋ยวรอจังหวะก่อน เดี๋ยวรอดูนะว่ามันตัวไซส์ประมาณไหนเนี่ย เดี๋ยวรอดู
ต่ำไป โอ้ โอ้ ต่ำไปทุกคนเอ้ย กลัวมันจะเหมือนนู่น ก็เลยยิงดักไว้มัน เที่ยวนี้แล้วมันช้าเลย โอ้ยิงดักไว้นี่นี่ อุตส่าห์ยิงดักไว้นะ กลัวมันจะเหมือนตัวที่ผมยิงตอนตอนนู้นนะเนาะตัวที่สามเปล่าจำไม่ได้ เออ ว่าจะยิงดักมันไว้คิดว่ามันจะขึ้นจิบแล้วก็ลงไวโอ้ยเสียดายครับ นั่นลูกคอกมาเยือนครับ นั่นนะทุกคน ลูกคอกมาเยือน เป็นลูกคอกปลาชะโดครับ ขึ้นใหม่ๆเลย นี่นะนี่นะทุกคนดูครับนะ ลูกคอกโอ้ยตัวแดงเถือก นั่นแม่มาอยู่นั่นโอ้สองตัวเลย นั่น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  โอ้แต่ผมยิงเนี่ยไม่เหลือเลยนะ นั่นนะดู โอ้โห นี่มันลูกคอกปลาชะโดก็เป็นคอกใหม่ๆอะคอกเพิ่งเกิดครับเนี่ย เป็นคอกที่เพิ่งเกิดนะครับ เพราะว่าลูกมันยังเล็กมากเลยครับนะ ลูกยังแดงๆอยู่เลย อืม ตัวพ่อกับตัวแม่ไม่ใหญ่นะน่าจะไซส์ประมาณแค่สองโล สามโลครับน่าจะประมาณไซส์แค่นั้นแหละ ตัวไม่ถือกับว่าใหญ่มากครับนั่นน่ะ หนูจะจิ้มแล้วนุ่น ลมมันแรงด้วยเนาะ ตัวพ่อไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ว่าตัวแม่เนี่ยน่าจะรุ่นสามบวกอยู่ แต่ตัวพ่อน่าจะรุ่นแค่สองกิโลครับตัวพ่อ อืมเพราะว่าพวกปลาตระกูลนี้ตัวเมียมันจะใหญ่กว่าตัวผู้ ปลาช่อนปลาชะโดพวกนี้ ตัวเมียมันจะใหญ่กว่า ตัวผู้มันจะเล็กกว่า นู่นครับไหลเข้ากอหญ้านู่นแหละ ไปแล้วครับเราอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเนาะ ปล่อยให้เขาไป เถอะครับเพราะว่าเขาลูกเขายังเล็กอยู่ ลูกยังเล็กเลย นั่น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  ก็เดี๋ยวผมถ่ายทุกคนได้ดูก่อนนะครับระหว่างรอปลานะครับเนาะ ตาผมก็เหลไปทางอื่นนะครับแต่ว่าก็ดูปลาด้วย <laughs> โอ้เดี๋ยวถ่ายรูป อ่าช็อตชะโดลูกคอกให้ทุกคนได้ชมนะครับ เผื่อถ้าปลามันมานะผมก็จะยิงเนาะ นั่นนะ ตัวแม่มันใหญ่นะ ตัวแม่มันใหญ่อยู่ แต่ว่าตัวผู้ไม่ค่อยใหญ่ มันเห็นผมแหละ มันเห็นผมอยู่ นั่นนะสองตัวเลย ลูกคอกสวยๆ ลูกคอกสวยมาก นั่นครับจะจิบแล้วนะ สองตัวเลย วนอยู่แถวนั้นนะ นั่นนะตัวแม่จิบแล้วเลย อือสวยงามมาก ตัวแม่จิบแล้วไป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 รีบๆไป รีบๆไปอยู่แถวนี้เดี๋ยวปลาอื่นไม่เข้าเลยแหละ เราดูต่อไปครับผม ข้างล่างนี่ครับ ปักลายปักลาย No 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 เรามันจิบก่อน โอ้โดน โดนแล้ว โดนเออมา มา โดนแล้ว นี่ เอ้าหลุดเฉย อยู่ไหม เฮ้ย โอ้ หลุดครับ ปาด โอ้ คิดว่าจะได้ตัว โอ้ตัวเดิมนั่นแหละ โดนไม่เต็มอ่ะ อุ้ยไม่ได้หลุด มันพาลูกดอกมันไปแล้วอุ้ยอีกตัวนึงอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ เฮ้ย อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้ ชิบหาย มันพาลูกดอกผมไปอ่ะ โอ้ เออตัวนั้นอยู่ข้างล่างนั่นนะ ทุกคนดู มันอยู่ข้างล่างนั่นมันน่าจะได้ยินเสียงผมยิงตัวนี้อ่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้ขาดเลยครับ ขาดเลย โอ้โห ขาดเลย ผมไม่ได้เช็คเชือกด้วยแหละน่าจะยิงจนเปื่อยตัวก็ไม่ใหญ่หรอก รุ่นประมาณแค่สองโลแหละ โอ้ ครับก็ เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับเชือกก็สายพีอิมก็ขาดครับเนาะ ไปกับตัวปลาเลยแล้วก็ลูกดอกก็ไปด้วยเลยครับ เสียดายมากครับจริงๆผมน่าจะได้หลายตัวนะแต่ วันนี้ใจใจผมไม่นิ่งเองนะครับเนาะ ก็หลังจากที่เรายิงเสร็จนะครับก็มีตัวนึงลอยมาอยู่นะครับ ตัวนึงลอยมาอยู่นะลอยแบบโหเหน่งมากเลยรุ่นใกล้ๆเคียงกันนะแต่ ผมไม่มีลูกดอกสายขาดด้วยตอนนี้ลมก็แรงมากเลยด้วยครับ เสียดายมากเลย ก็ถึงแก่เวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขึ้นฝั่งเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าต้องไปรับเด็กๆที่โรงเรียนด้วยครับ ก็เวลาผมก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเนาะ ก็ถือว่าได้สองตัวนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็พายเรืออะไรไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งเลยนะครับ เสียดายมากเลยนะครับวันนี้ <laughs> น่าจะได้หลายตัวเนาะขึ้นสวยๆจากนั้นเนี่ย เออไปเดี๋ยวเราเคลียร์ของแล้วก็ เดี๋ยวพายขึ้นฝั่งกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับเนาะไปครับผม ครับแล้วก็ ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำเลยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ไปรับลูกๆมาแล้วครับแต่ว่าเขาไม่ยอมมาออกกล้องครับเนาะ ผลงานที่ได้วันนี้ก็ได้ปลานิลนี่แหละตัวหนึ่งโอ้ยรุ่นนี้ทอดเด็กๆชอบกินมากเนี่ย รุ่นประมาณสักสี่ห้าขีดเนี่ยครับอร่อยแล้วก็มีปลาชะโดตัวหนึ่ง จริงๆวันนี้นะครับผมน่าจะได้หลายตัวมากเลยนะครับแต่ว่า ผมผิดพลาดด้วยครับเนาะ เออวันนี้ครับผมเห็นหลายตัวนะยิงหลายทีอยู่นะแต่ว่า ปลาหมายเนี่ยมันเคี่ยวมากครับอ่างเก็บน้ำซับประดู่ครับ เหมือนกับว่ามัน
คือมันน่าจะเห็นคนบ่อยครับ ไม่เหมือนหมายที่ผมไปนะครับ แถวลำเชียงไกรแถวบึงละหารแถวนู้นนะครับ ปลามันจะไหลเข้าหาเรือเลยเนาะแต่ไอ้หมายนี้เนี่ยผม ขนาดผมเล็งดีมากนะครับ จังหวะผมยิงเนี่ยมันก็โดด ขึ้นลงขึ้นลง คือมันไวมากครับ ปลามันค่อนข้างเขี้ยวครับ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับเนาะ ในตัวนี้แล้วก็ยิงขาดพาลูกดอกไปหนึ่งตัว ผมว่าสัก หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลสามเนาะได้ไหมเนาะลองดูนะครับ ตึ๊บ หนึ่งจุดสี่กิโลเป๊ะเลยนะครับ จริงๆอ่ะปลาชะโดไซส์เนี้ยคือเป็นปลาชะโดไซส์ที่อร่อยนะครับไซส์เนี้ยครับเพราะว่าไซส์ใหญ่ๆจะไม่ค่อยอร่อยนะไซส์นี้อร่อย ไม่ค่อยอยากชั่งนะตัวเนี้ย <laughs> เออผมเห็นปลานิลนะเห็นตัวเดียวเนี่ยแหละ ปลานิลอ่างซับประดู่อ่ะผมว่าน่าจะมีตัวใหญ่นะแต่ว่าวันนี้ก็ได้หนึ่งตัวเนาะ ผมว่าสัก สักสี่ขีดแล้วกันนะปึ๊บ เออสี่ขีดจริงๆครับ เดี๋ยวไปทอดให้ให้เด็กๆกินนะครับตัวนี้ครับไม่ถอดเกล็ดออกเลยนะครับ ทอดให้เกล็ดเข้าฟูเนาะแล้วก็ ลอกเนื้อข้างในให้เขากินครับ ครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับผมและลูกๆก็ขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ปลาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทอดให้เด็กๆกินเสร็จก็เอาเด็กๆอาบน้ำ กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันนอนครับพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเช่นเคยเลยนะครับเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ เหนื่อยสุดๆก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจให้กับผมและลูกๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ปลาอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับเดี๋ยวผมจะไปซ้ำหมายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ ลูกเอ้ยมาช่วยพ่อปลาเลยลูก มาช่วยพ่อปลาเร็ว